20 บาทก็มีแบบนี้ ตรงนี้จ้าล่องจ้าดักฝุ่นอย่างดี
ไม่
เดี๋ยวจะพาไปดูแบบว่าจะเป็นแบบไหน โอ้ ดูโต๊ะคุณสามี
โต๊ะทำงานพ่อของเยอะไหม ของเยอะ ของเยอะ
รกไหม รกลุงบอกว่ารกค่ะ จะมาจัดโต๊ะคุณพ่อนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกัน แอมมาแล้วมาแล้วสั่งของบริษัท tenma นี้ส่งมาจากประเทศไทยแต่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะคะเลิศ เรามาแกะดูกัน โอ้โห ใส่มาพอดีบล็อกมาก มีการกระแทกมาให้ สีขาวครีมเป็นพลาสติก ดูแข็งแรงไม่กองแกงแล้วเนี่ย ประมาณนี้นี่นะคะ ถ้าใครอยากแบบตกแต่งบ้านสไตล์แบบมินิมอลคล้ายๆแบบมินิมอลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็สั่งสีประมาณแบบโทนเนี้ย เพราะว่าของ tenma เขาจะมีแบบโทนมินิมอลอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วก็ลิ้นชักจะมีหลายขนาด อันเนี้ยเลือกขนาดเล็กมาเพราะว่าให้เหมาะกับโต๊ะทำงานของคุณพ่อ แต่ถ้าแบบมีลิ้นชักแบบใหญ่ๆก็มีนะเคยเห็น ทำไมต้องจ่ายแพงกว่าใช่ไหมทำไมต้องจ่ายแพงกว่าร้าน20 บาท 20 บาทก็มีแบบนี้ แต่รู้ไหมว่าทำไมถึงเลือกอันนี้อ่ะดูกันนะคะว่า คือข้อดีของมันอะมีอะไรบ้าง มันไม่เหมือนร้าน20 บาททั่วไปเนาะ เรามาดูเนี่ยการออกแบบของสไตล์ของเขานะคะ ดูตรงนี้ ปกติตรงนี้เนาะมันจะเป็นร่องใช่ไหมคะร่องเหมือนร่องดักฝุ่นอะว่าไปใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบมันทำเฉียงจ้า ไม่ให้ฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ตามร่องนะเช็ดปรืดทีเดียว ไม่ต้องดึงลิ้นชักออกมาเช็ดตามร่องอย่างนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีหลายอย่างอะเหมือนกันตรงนี้ อะดู การเก็บของของเขานะ สมมติอะใส่กรรไกรไว้ตรงนี้นะ เป็นไง เห็นไหม ว่ากรรไกรอยู่ชั้นนี้ กระดาษอยู่ชั้นนี้ หรืออะไรอยู่ชั้นนี้ปากกาอยู่ชั้นนี้ เราก็จะมองเห็นเราไม่ต้องแบบเปิดทุกชั้น ว่าของอยู่ไหนนะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยมันวางของอะไรอย่างเงี้ยบนนี้ได้นะ ของหนักๆ1 กิโลสามารถวางได้ เดี๋ยวจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดู เคยเห็นไหมลิ้นชักที่มันเป็นเก็บของเก็บอะไรอะที่ตั้งใหญ่ๆตรงนี้จ้าล่องจ้าดักฝุ่นอย่างดี
ไม่ได้เก๊แบบมินิมอลเนี่ยเก๊มันจะหน้าตายังไง
เดี๋ยวจะพาไปดูแบบว่าใครที่แบบว่าไม่ได้แบบ ลิ้นชักสไตล์มินิมอลเดี๋ยวจะพาไปดูมันจะเป็นแบบไหน
Oh my God!
เป็นไงลิ้นชักสไตล์ไม่มินิมอล ไปหาซื้อได้ค่ะ ร้าน20 บาทร้านแบบว่าอะไรนะเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปร้านริมทางอะไรอะตามที่นั่นแหละมีอย่างนั้นนะไม่มินิมอลแต่ถ้าอยากมินิมอลแท้นะจ๊ะอย่าลืมมาจ้ายอมเสียตังค์เยอะแต่วัสดุดีนะคะอันนี้ไม่ได้มารีวิวนะไม่ได้มาแบบอวยนะเพราะไม่เคยซื้อเขาไม่เคยใช้เนี่ย เนี่ยเพิ่งจะลองสั่งดูครั้งแรกเดี๋ยวถ้าต่อไปก็ถ้าใช้ดีนะมีต่อนะจ๊ะบอกเลย ถ้าของญี่ปุ่นที่แท้ทรูนะคะ จะบอกเลยนี่ค่ะขนาดไอเนี่ย ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนี่ก็แบบญี่ปุ่นนะคะนี่ ก็จะมี อ่ะแต่ถ้าอยากได้แบบไม่ญี่ปุ่น ข้างล่างมาสักครู่นี้ค่ะ มีเยอะมากถ้าใครสนใจนะคะของ tenma นะสินค้าสไตล์มินิมอลของญี่ปุ่นของ tenma ให้ไปดูใน lazada มีนะเคยอันเนี้ยสั่งมาจาก lazada เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใครมีโปรไหนก็ไปตำกันได้เลยมันจะมีโค้ดหมดโค้ดส่วนลด12 12 นี่อย่าลืมนะจ๊ะน่าจะมีส่วนลดน่าจะมีโปรนะคะ ก่อนสิ้นปีนะเอาไปแบบเป็นของขวัญ โน่นนี่นั่นให้ ทางบ้านทางญาติพี่น้องหรือแบบว่าเขากำลังขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวปีใหม่น่าจะมีขึ้นบ้านใหม่ซื้อไปเลยสไตล์มินิมอลเดี๋ยวนี้ก็ทำบ้านสไตล์มินิมอลเยอะมากสั่งเลยจ้า ส่วนลด12 12อย่าลืมเราจะมาดูหลังการจัดแล้วจะเป็นยังไงจะมินิมอลที่แท้ true หรือเปล่า ขอโต๊ะอีกคุณพ่อนะคะต้องไปจัดยัดยัดยัดไม่หมด เป็นของเล่นลูกด้วยเป็นกองได้ด้วยอาติตึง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 
ที่ตีได้เพราะแข็งแรงรับน้ำหนัก
ไม่แตกรับน้ำหนักได้1
รับน้ำหนัก
กิโลแต่ถ้า botan.nirinda ไปนั่งไม่ได้นะคะเกิน
แม่คะ
ค่ะเลย มาแล้วโบมาจัดโต๊ะให้คุณพ่อมาเร็ว นี่ค่ะจัดกับลูกเสร็จแล้วค่ะโต๊ะคุณพ่อจากที่แบบอะไรไม่รู้ อีลุงตุงนางตอนนี้เรียบร้อย
เร็ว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 
มินิมอลไหมมินิมอลจริงๆมินิมอลจริง ก็ได้เป็นสัดเป็นส่วนดีขึ้นเยอะมาก อย่าลืมติดตามนะคะว่าต่อไปเราจะมีอะไรดีๆของดีๆอะไรที่จะมาแชร์ให้รู้กันนะคะ